วิธีค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตัง ชวนครอบครัวไปกิน ชวนเพื่อนไปฟินคาเฟ่ คนละครึ่งพลัสใช้ได้ที่ไหนบ้าง ค้นหาง่ายที่แอปเป๋าตัง มาดูคลิปวิธีค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่ 1 เปิดแอปเป๋าตัง ท่านสามารถกดเข้าแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสได้ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ที่หน้าแรกแอปเป๋าตัง ช่องทางที่ 2 ที่หน้าหลัก G Wallet เลือกเมนูดูร้านค้าในโครงการ จะเข้าสู่เว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทย แสดงผลการค้นหาร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัส เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่ 1 วิธีค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่ 2 เปิดแอปเป๋าตังกดเข้าแบนเนอร์ค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้ 2 ช่องทาง ได้แก่หน้าแรกแอปเป๋าตัง หน้าหลัก G Wallet จะเข้าสู่เว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทย แสดงผลการค้นหาร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัส เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสวิธีที่ 2 ท่านสามารถค้นหาร้านร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายคนละครึ่งพลัสได้สะดวกยิ่งขึ้น ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ